สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
ผู้อยู่อู่บ่ได้สบายดีป้าลุงเด้อนอน
ว้าย
หนูน้อยนอน
หนูน้อยนอนพุ่นน่ะ นอนตด นอนตดเฉยๆเลย แดดส่อง
แม่น
เอาผ้าห่มกั้ง
นี่ไปทางใดก็มีแต่แดด เฮือนโล่ง บ่ได้แอ้ม
นะ จักสิแอ้มหยังพุ้น มีแต่ผ้าอ้อม มีแต่เสื่อน้อย
<laughs> มีแต่ผ้าอ้อมหนูน้อย
มีแต่ผ้าอ้อมน้อยๆ สวัสดี FC ฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าอยู่ต่างประเทศเด้อ ที่เข้ามารับชมช่องสาวบัวไล ยามแลงมาเล่นนำน้องหมิวกับลอยน้อย ลอยน้อยก็ตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ออกฤทธิ์ดอก คือสิเซาเลยแหละ
นอนเอาแฮง
นอนเอาแฮง ที่ยังง่อยๆอยู่
มื้อแลงน่ะนอนเดิกอยู่ 9 โมงนอนน่ะ
นอนพิลึกแท้
บัดนี้
ไห้
บ่ได้ไห้ หากบ่หลับ แอ้แอ้อยู่แล้ว หากบ่หลับ มันเคยนอนส่ำนั้น
ให้ไผจะไกว
บ่ได้ไกวปะ บางเทื่อก็ปะมันด้วยในอู่ มันก็งอแงงอแงผู้เดียวมันนะ บัดนี้ตื่นอีก ตอนพ่อไปตลาด แจ้งบางมื้อ
ว้าว
เออ 3 โมงมันตื่น
เออ สะดุ้ง
มันก็นอนอยู่ดอก เดี๋ยวมันก็บ่นอนเลยบางมื้อ
2-3 โมงน่ะตื่นนะพ่อน่ะ พ่อไปตลาดแล้วตื่นนะพ่อ
พ่อไปตลาดแล้วตื่น บางมื้อก็ 3 โมง หลังพ่อไปแล้ว
ก็สิเป็นพ่อค้าแม่ค้าคือพ่ออยู่พี่น้อง
<laughs>
ตื่นแต่เดิกแต่เช้าแท้ๆ ตื่นแต่เดิกมาอันน่ะนะพ่อ อันนั้นน้ำคลอโรฟิลล์นั่นน่ะ คือใส่น้ำหน่อยแท้
ใส่เต็มขวด เขากิน ให้เขากิน ให้บ่าวตากิน
นอนว่าซั่นแหละนาง สิค่ำๆมาถามเบิ่งโลดพี่น้อง แต่ละมื้อนะเนาะ ค่ำมาว่านี่หายอยู่
ว่านี่
ธรรมดา ปิดหน้าปิดตาเจ้าของ
เอานมอันนี้ให้กิน เพราะว่ามันกินอิ่มแล้วมันบ่ค่อยไห้ นมแม่ให้กินนะมันกินบ่อิ่มจักเทื่อ
บ่มี
มื้อ
บ่มีน้ำนม
กินน่ะ จักหน่อยมันลุก ให้กินนมแม่ จักหน่อยมันลุก จักหน่อยมันลุก เพราะว่ามันกินบ่อิ่ม กินนมอันนี้มันกินอิ่มติเนาะ กินส่ำใด
มันก็มานั่งดีกว่า เอาผ้าห่มขึ้นแล้วมันก็นั่งดีกว่า
มันแดด
มันแดด ตะเวนส่องนาง
เพื่อนกับพี่น้องเอ้ย
ເອົາຂຶ້ນ.
ຄືເກົ່
າ. ມັນກໍນັ້ນ. ເບິ່ງແນ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນອນຊຸຍໆ ຊິວ່າແນວໃດຊະ.
ກັ້ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ແດດສ່ອງ.
ແດດສ່ອງນາງ. ຢາອັນນີ້ແຫຼະ ເຂົາເຈົ້າວ່າໃຫ້ໃຊ້ຢາອັນນີ້ແຫຼະ ຢາອັນນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ທາທ້ອງໃຫ້ເທີ.
ອັນນີ້ກໍໂດວ່າຢາອີຫຍັງ ບໍ່ຈັກ ວ່າບໍ່ຈັກ. ແກ້ທ້ອງອືດທ້ອງເຟີ້ພະນະ. ໂອ້ຍ ຢ່າວ່າແຕ່ຄົນອັນນັ້ນເຮີ້ຍ ອັນນີ້ກັນແດດຄືກັນ. ນີ້ຈັກໂມງເລີຍ? 5 ໂມງ ຊິຮອດ 6 ໂມງເລີຍ. ເຫັນໄໝ ແດດແທ້ໆ. ບ່າວຕາກະນອນປະຫງ່າງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມື່ອຍແຮງ.
ເມື່ອຍ ຕະຫຼາດ.
ແລ່ນຕະຫຼາດ.
2 ໂມງ ລົດລົ້ມລົດເຖົ້າໄປນຳບາງເທື່ອ.
ເວົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ອັນທ້າວຕານະພາລົດລົ້ມສອງເທື່ອ ຜູ້ໃດຂາໄປນະ. ຊິວ່າແນວໃດ?
ຢາກນອນ.
ລົດລົ້ມມັນຈົນສົ້ງຂາດ. <laughs> ລົດລົ້ມຈົນສົ້ງຂາດ. ອັນມື້ຄືນພັດຝົນຕົກລິນນະເນາະ ມື້ຄືນຝົນຕົກລິນ ມື້ຄືນນີ້ຝົນຕົກ.
ບາດນີ້ຊິບໍ່ໄດ້ພັກແລ້ວ ພັກກໍບໍ່ມີນົມໃຫ້ລູກ.
ບາດນີ້ຊິປ່ຽນນົມນະພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ.
ໜູນ້ອຍໄຫ້ນະ ເພາະວ່ານາງກິນນົມບໍ່ອີ່ມ ນົມແມ່ນະມັນບໍ່ມີນ້ຳນົມ. ແບບວ່ານາງມິວນະ ເພິ່ນໄປອັນໂຮງໝໍສະຫວັນ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າສັກຢາແຫ້ງໃຫ້ເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ ຈັກຢາແຫ້ງ ຈັກຢາກິນແຫ້ງ ຈັກຢາຫຍັງ
ຈັກຢາສາລະພັດ. ແລ້ວນ້ຳນົມມັນເລີຍໜີບາດນີ້ ເຮັດແນວໃດມັນກໍບໍ່ ແບບ ມັນບໍ່ມີນ້ຳນົມພີ່ນ້ອງ.
ອີ່ຕົນລູກພີ່ນ້ອງ ກິນບໍ່ອີ່ມໄຫ້.
ອີ່ຕົນ ຊ່ວງໄຫ້ດູໆນະ ເພິ່ນກິນນົມບໍ່ອີ່ມ.
ໄຫ້.
ມີແຕ່ໄຫ້ກັບໄຫ້.
ມີແຕ່ວ່າລູກເປັນຫຍັງ ລູກເປັນຫຍັງ.
ທີ່ແທ້ລູກຫິວນົມ.
ແມ່ນ.
ບັດເອົານົມປ່ອງໃຫ້ກິນພັດນອນນີ້ນະ ນີ້ຄືແນວນີ້ເລີຍນີ້.
ກິນອີ່ມແລ້ວກໍນອນ.
ນາງນະກຸ້ມໃຈຢູ່ດຽວນີ້ນະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ມີເງິນຊື້ນົມໃຫ້
ບໍ່ມີເງິນຊື້ນົມໃຫ້ລູກ.
ກຸ້ມໃຈ.
ຜົວກໍແລ່ນຕະຫຼາດກໍພໍປານນັ້ນ.
ແມ່ນ.
ມື້ເຊົ້ານີ້ກໍລົດລົ້ມສອງເທື່ອຂາໄປນະ ຂາໄປຕະຫຼາດນະ ລົດລົ້ມຍັງທາງ.
ໄດ້ເງິນມາກໍແປງລົດ.
ໂອ້ຍ ຫົນທາງກັນ ຈັກພີສັງພີຢາພີ່ນ້ອງ ຫົນທາງບໍ່ຫົນທາງ ດິນດາກ ດິນແລ້ວໆນະ. ໄປທາງໃດກໍບໍ່ໄດ້ແລ້ວດຽວນີ້. ນາງນະກະ ຜູ້ທາງເມຍນະກະກຸ້ມມົກກຸ້ມໃຈຢູ່ ເງິນຄຳກໍບໍ່ມີ.
จักสิเอาเงินในไสมาซื้อนมให้ลูกกิน ผัดลูกผัดน้ำนมบังเอิญน้ำนมผัดบ่มี คันมีน้ำนมก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง บัดเอากินนมแม่นะมันบ่อยากกินคือว่าแหละ มันบ่มีน้ำนม
แม่น มันไห้
มันทรมาน
มันทรมาน อีตนมัน ตนลูกพี่น้องเอ้ย
อีตน
กินบ่อิ่มจักเทื่อละไห้อยู่เบิดมื้อ จักหน่อยละไห้ จักหน่อยละไห้ กินบ่อิ่ม กินอิ่มแล้วก็บ่ไห้ นอนอยู่นั่นนี่แหละ เบิดมื้อ กินอิ่ม
นางหาเงินกะกล่องหนึ่งกะเนาะ ก็สมมุติอันซื้อนมกะกล่องหนึ่งกะ 200 ปลาย
แม่น
250 ไปเลย
แม่น
250 บัดนี้ส่ำนี้ก็ยังว่าส่ำหนึ่งแล้ว ใหญ่มาอีกหน่อยหนึ่ง แฮงกินหลายกว่าเก่า คือน้องเกล น้องเกลน่ะก็กินนมป่อง แฮงกินหลายกว่าเก่าพี่น้อง มีแต่แล่นตลาด คันฝนตกรินหลายๆ แล้วก็ฮอดบ่ได้แล่น
ทางเปื้อนก็บ่ได้ไป
นางนั่นเอาลูกไปกุ้มใจไปนำ เงินบ่มี บ่มีเงินซื้อนม ตอนแรกว่าสิให้กินนมแม่หั้นแหละ
แม่ กับ คุ้มให้กินนมแม่ อีตนลูกกินแนวใดก็บ่อิ่ม เบิดมื้อลูกมากินนมแม่
มันเลยสไลด์ติเนาะ แม่น เด็กน้อยกินบ่อิ่ม มันอยากไห้ติ บัดพอกินนมป่องก็คือแนวนี้แหละพี่น้อง นอน นอนจ่อยๆ อยู่ สิว่าแนวใดซะนะ
ยามกลางคืนก็ลุกนะ ลุกมากินนะ แป๊บเดียวลุก มันหิวเนาะ มันอยาก เด็กน้อยกินบ่อิ่ม เหี่ยวออกมันก็อยากเลย อันนี้นมเฮามันบ่มีเด้ บีบ บีบแนวใดก็บ่มี กินหยังก็กินแหละพี่น้องเอ้ย น้ำขิงก็ต้มกินแล้ว ปีก็ต้มกินแล้ว เฮ็ดสารพัด มันหากบ่มี
น้ำนมบ่มีพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าบ่อยากให้กินนมแม่เด้อพี่น้อง อยากให้กินนมแม่ นางมิวน่ะ แทนที่ว่าอยากให้กิน เพราะว่านางบ่มีเงินซื้อนม
แม่น เฮ็ดสารพัดพี่น้อง กินน้ำฮ้อน กินพี่แซงสารพัด มันหากบ่มา มันหนีอะ
น้ำนมแบบว่ามันหนีแล้ว มันลูกบ่กินแต่ตอนนั้นลูกออกมาแต่ทีแรกนะ
แม่น ทิดปลายเนาะ ทิดปลายบ่ได้กิน ตั้งแต่ลูกออกมาแล้วก็
นางก็ขึ้นสวรรค์พุ้น ขึ้นโฮงหมอแขวง
ปัวตัวเอง
แต่ว่า โอ้ย ทุกข์หลายแห่งจะมาทุกข์พี่น้องเอ้ย เงินก็บ่มี
น้ำนมก็บ่มี
น้ำนมก็บ่มี แตะกี้ยังว่าคุมให้ลูกกินนมจนสิเป็นอันอื่น จนไห้จนฮ้อง
ไห้ ส่ำนี้ละไห้แล้ว ไห้แล้วเด็กน้อยมันกินบ่อิ่มเนาะ มันหิวเนาะ กินแนวใดมัน
คือเฮานี่แหละ กินบ่อิ่ม
กินบ่อิ่มแล้วนอนไปก็บ่มีความสุขหั้นนะ ตื่นจักหน่อยตื่นจักหน่อยตื่น คุม ทางแม่ก็คุมกินอย่างเดียวพี่น้อง กินแนวใดก็บ่อิ่ม มันอย่าดูดอยู่แล้วมันก็กระบาบมัน ดู
เนี่ยว่ามันคิดว่ามันบ่มีน้ำแล้วมันบ่อยากเลยนะ
แม่น
เด็กน้อยมันก็ฮู้จักความ คือเฮานี่ยังอยากให้กินนมแม่คือว่าหั้นแหละ
แม่น
มันหากบ่มีน้ำนม นางมิวน่ะกินสารพัดอย่าง ไผแนะนำแบบใดกินเบิด หากมันบ่มีน้ำนมนะ
เขาบอกว่ากินน้ำฮ้อนเขาว่า ใส่น้ำขิง
กินเบิด
กินแล้วกิน
ต้มปีก็กิน
ต้มปีกิน มันหากบ่มี
มันหากบ่มี
อยู่ดอก มีพอน้อยๆนะ น้อยๆนะพี่น้อง ลูกกินอะไรก็บ่อิ่ม
นี่แบบมันอยากหนีอะนะ น้ำนมนะมันอยากหนีนะ
เฮาบีบเบิ่ง เออ ว่าซะพ่ออีร้อยมันจังกินบ่อิ่ม
โอ้ น้ำ
มันบ่ออก มันออกพอน้อยๆหั้นนะ
น้ำอมหนึ่งก็ยังบ่ได้
แม่น
อันนี้รถคนหิวกับพอหิว มึงนี่ เพิ่นกินอิ่มได้นี่นะ ให้เพิ่นกินนมปอง เพิ่นจังว่า
นอน
นอน เปลี่ยนเสื้อใหม่บ่นี่นะ
ใส่เสื้อเอื้อยน้ำซื้อมาให้
ใส่เสื้อเอื้อยน้ำซื้อมาให้พุ่นล่ะ
เพิ่นฝากมาให้
เบ่งได้พี่น้องนะ มึงสังเกตแก้มเพิ่น เบ่งเพิ่นไห้หลาย บ่อีลอย ไห้หลายบ่ลูก มดนี่นะนี่
มดหลาย มดอันนี้
มดแดงน้อย นอนว่าซั่นนี่ นอนว่าซั่นนี่ ขนตายาวๆซะ บ่ตื่นได้เด้อพี่น้อง บ่คือตะกี้
กินอิ่มแล้วก็ มันกินอิ่มแล้วบ่ได้อันนั้นดอกพี่น้อง บ่ได้สอดอก บ่ได้แอบ ตอนนั้นน่ะกินนมแม่บ่อิ่ม คุมแนวใดก็กินบ่อิ่มเนาะ
นางเลยกะบาบลูก ทั้งกะบาบลูก
เฮ็ดแนวใด บ่จักแนวเฮ็ดคือกัน
ทั้งกุ้มใจ
จักสิเอาหยังให้กิน เอาข้าวให้กินนำว่าน่ะ แต่ว่าลูกสิอิ่มเนาะ พอเอาข้าวให้กินนำ กินนมแม่นำ ก็ยังบ่อิ่มพี่น้อง ไห้คือเก่า ตัดสินใจ โอ้ย กะบาบลูก
เอากินนมป่อง บ่าวต้าเฮ็ดงานหนักอีกแล้ว เอาลูกกินนมป่อง บ่ลูก <laughs> นึ่งข้าวอะไรเนี่ย มาเลยแม่นึ่งข้าว โอเคพี่น้อง มาฮอดนี้ก็สิได้อำลาพาจาก มาเล่นนำนางหมิวกับหนูน้อยยามแลงพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี
สบายดี